แล้วเรามาดูกันเลยว่าเซตเนี้ยเขาจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเบนนะจะมาคิดให้ดูกันเลยว่าระหว่างเซตเนี้ยกับซื้อแยกอ่ะอันไหนจะคุ้มกว่ากัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบนกัปตันเอกสตีลวันนี้มาพบกับเอกสตีลป้ายยากันเลยนะคะพี่วันนี้จะมาป้ายยาชุดรวมงานขันในเซตนี้พี่จะได้น้องสว่านสามระบบไปหนึ่งตัวพร้อมไขควงกระแทกแล้วก็จะเป็นน้องไขควงคัดสามตัวนี้นะคะพี่ เจาะนำขันตามเก็บงานเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในเนี้ยจะได้อะไรไปบ้าง เปิดกล่องมาได้กล่องแบบนี้ไปเลย ปึ้ง แบบนี้อย่าลืมลงทะเบียนรับประกันกันด้วยนะคะในเซตนี้พี่ได้รับแบตเตอรี่ไปเลยด้วยกันถึงสามก้อนสองแอมป์เอาไปเลยหนึ่ง สอง สามนี่เลยเปิดมาตัวนี้อย่างที่หนูบอกว่า เจาะนำต้องเซตนี้เท่านั้นนะคะแปดศูนย์สองสว่านสามระบบตัวฮิตตัวดังของเรานะคะพี่และต่อมาก็จะเป็นตัวน้องนี้เลยไขควงกระแทกแปดสองหนึ่ง ตัวนี้ที่เขาบอกว่าสามารถทำงานได้ถึงห้าฟังก์ชันมาพร้อมโหมด เอ ไอ ต่อมาก็จะเป็นตัวน้องไขควงคัดตัวนี้สำหรับพี่ๆช่างงาน ดี ไอ วาย นะคะพี่ขันละเอียดงานหน้ากากแอร์ช่างแอร์ใช้งานได้ แล้วก็นี่เลยนะคะพี่แถมตะขอเกี่ยวไปด้วยสำหรับพี่ๆที่ต้องแบบว่าพกติดตัวไว้ขึ้นที่ทรงที่สูงเราแถมไปด้วยตัวนี้ มาเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะคะพี่แท่นชาร์จโอซุกะตัวนี้นะซื้อแยกจะอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเลยนะคะแล้วก็จะเป็นตัวนี้น้องสว่านสารบบนะคะพี่รหัสแปดศูนย์สองตัวนี้ทำงานได้สามฟังก์ชันนะคะพี่มาด้วยแรงบิดหกสิบห้านิวตันเมตรนะคะความเร็วรอบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็อัตราการกระแทกตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีเลยนะคะราคานะคะพี่ครบชุดจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะตัวเนี้ยแล้วก็จะมาที่ตัวนี้นะคะพี่น้องไขควงกระแทกแปดสองหนึ่งตัวนี้ทำงานได้ห้าฟังก์ชันมาพร้อมโหมดระบบ เอ ไอ ตัวนี้เขาสามารถออกแบบแรงตามหน้างานที่พี่เจอได้นะคะพี่แค่กดโหมดระบบ เอ ไอ เท่านั้นเลยตัวนี้นะครบเซต สองพันสามร้อยเก้าสิบ มากันต่อที่ตัวน้องไขควงคัดตัวนี้งานละเอียดเหมาะสำหรับขันหน้ากากแอร์หรือว่าช่างแอร์ที่เขาจะอยู่ในเซตช่างแอร์ใช่ไหมตัวนี้ค่ะพี่มาแยกอยู่ในเซตนี้แล้วตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพี่เหมาะสำหรับงานช่าง ดี ไอ วาย ในเซตนี้ถ้าเกิดพี่ซื้อสามตัวนี้รวมกันจะได้ราคาเท่าไหร่อ่ะบวกเลยนะบวกเขาดูเลยนะ มาเริ่มกันที่น้องตัวสว่านสามระบบเลย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บวกตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บวกตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวกแท่นชาร์จอีกสามร้อยเก้าสิบนะคะพี่โอ้โหเซตนี้ หกพันสองร้อยหกสิบ บาทถ้าเกิดไปหาซื้อแยกแต่ว่าเซตนี้เหลือเพียงราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่ เซตนี้เลย กัปตันเอกสตีลป้ายยานะคะคำนวณมาให้แล้วว่าเซตนี้คุ้มกว่าแน่นอนนะคะพี่และอยากจะบอกว่าพี่ๆท่านใดที่อยากให้รีวิวแต่ละตัว อยากให้หนูรีวิวตัวไหน อยากให้เจาะลึกตัวไหน คอมเมนต์บอกกันมาได้ เดี๋ยวหนูจะไปรีวิวให้ในช่องรายการเอกสตีลแลบค่ะพี่พี่ๆลูกค้าทุกคนที่สนใจเซตนี้นะคะ สามารถจิ้มลิงก์กันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ